สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเฟนอัมโฮมคาร์อีกแล้วนะคะ และอยู่กันในช่วงพังคาตีน EP เท่าไหร่เราก็ไม่รู้เหมือนกัน วันนี้นะคะเฟนจะพามาชมเจ้าตัว Mazda 2 1.5 ดีเซล XD Standard ปี 2017 ค่ะ ราคาป้ายแดงคันนี้นะคะอยู่ที่ 688,000 บาทเท่านั้นค่ะ แดดยางตาจังอะ ส่วนราคา ของร้านเราจะเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะมาบอกท้ายคลิปกันนะคะ มาชมในส่วนของบอดี้รถกันนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นสีขาวเดิมๆแท้จากโรงงานเลย ส่วนด้านหน้านะคะจะเป็นเอกลักษณ์ของ Mazda เลยนะคะ โลโก้ Mazda ใหญ่โตสวยงาม คันนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกให้ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะตรงนี้ ล้อนะคะจะเป็นล้อเดิมๆของ Mazda เลยเล็กๆปุ๊กปิ๊กยางจะเป็นปี ติ๊กตอกติ๊กตอก15วะยางปี15นะคะ โอเค คันนี้นะคะจะมีสเกิร์ตให้ รอบคันนะคะ สีดำตัดกับตัวรถเลยนะคะ เพราะตัวรถสีขาวตัดด้วยสเกิร์ตสีดำ แล้วก็กระจกพับปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของท้ายรถกันค่ะ มาดูในส่วนของท้ายรถกันนะคะ คันนี้ก็มาด้า2โลโก้มาด้าใหญ่โตสวยงาม อยู่ครบโลโก้อยู่ครบนะคะ คันนี้จะเป็นท่อคู่ด้วยนี่ท่อคู่สเกิร์ตสีดำตัดกับตัวรถข้างหลัง มันก็มาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระค่ะ เอ้า มันนึงลืมกุญแจรถ <laughs> ตาดา โอเค อ๋อห้องเก็บสัมภาระ นี่ใหญ่โตสวยงามนะคะ ยางอะไหล่มีให้ไหมอยู่ข้างใต้ นี่ยางอะไหล่ใหม่เอี่ยมไม่เคยใช้แล้วก็มีอุปกรณ์ด้วย อุปกรณ์ อยู่ครบยางอะไหล่ใหม่เอี่ยมไม่เคยใช้เลย อ่ะแล้วก็เราจะมาดูตรงนี้ น็อตเดิมๆ ทุกอย่างอยู่ครบเม็ดอาร์คจุดดอทอยู่ครบนะคะไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดรับการไม่มีชนหนักน้ำท่วมตัดต่อแน่นอน โอเคเรามาดูในส่วนของภายในรถกันนะคะ คันนี้นะคะพวงมาลัยจะเป็น multifunction ข้างเดียว มีปุ่มรับสายโทรออกวางสายนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียง คันนี้นะคะ จะมีระบบช่วยลดอาการโค้งเข้าโค้งนะคะ ปลอดภัยแน่นอน แล้วก็หน้าจอจะเป็นแบบว่าสัมผัสตรงนี้ของ Mazda นี่เปิดเพลงเปิดวิทยุอะไรประมาณนี้ค่ะโทรออก แล้วก็มีระบบ Navigator นำทางด้วย ผู้หญิงอย่างเราไม่หลงแน่นอนนะคะ เหมาะมาก จะระบบแอร์จะเป็นแบบ manual นะคะ ปรับมือนี่ โอเคจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตรงนี้ ฟังเพลงเนี่ย ปุ่ม Push Start ตรงนี้ ระบบ Navi ของคันนี้นะคะจะเป็นเบาะผ้านะคะ ตัดด้วยสีขาวดำอันนี้สวยงามเลย แล้วก็ตรงนี้จะตัดด้วยเงาเงาเนี่ย ตัดกับตัวรถสีดำด้านนะคะ สวยเลย โอเค เอ้า เปิดเล่นทำไมเนี่ย คันนี้นะคะมาอยู่ที่ 150,000 ประมาณนี้ค่ะ เราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันค่ะ มา เรามาดูในส่วนของห้องเครื่องเจ้าตัวคันนี้กันนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นเครื่อง 1.5 ดีเซล XD Standard หรือนะคะ <laughs> ห้องเครื่องสะอาดใหม่เอี่ยมนะคะ ไม่มีคราบน้ำมัน ไม่มีรอยเยิ้มนะคะ น็อตเดิมๆ ไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยขยับ รูกลมนะคะ เม็ดอาร์จุด dot อยู่ครบต่างๆ สติกเกอร์ แผ่นเพจอยู่ครบนะคะ ห้องเครื่องใหม่เอี่ยมเลย ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแน่นอนค่ะ นี่น็อตเดิมๆเลยนะคะ สีอะไรเดิมๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีตัดต่อแน่นอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้าตัว Mazda 2 1.5 Diesel XD Standard คันนี้ คันนี้นะคะอยู่ที่เท่าไหร่ให้ทาย 399,000 บาทเท่านั้นค่ะผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 บาทประมาณนั้นไม่เกินนี้นะคะ ถูกมากๆเลยนะคะสำหรับสาวๆ คนไหนนะคะ ที่ดูรถไม่ค่อยเป็น ดูคลิปนี้แล้วเป็นยังไงกันบ้างฝากคอมเมนต์ติชมกันได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเฟนได้ที่เบอร์ 0639153304 หรือไม่ก็เพจรถมือ 2 ฟรีดาวน์อัมโฮมคาร์ตรงนี้นะคะ สุดท้ายแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เฟนทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย